สังเกตนะคะว่าระยะหลังๆมาเนี่ยประเด็นเรื่องของการออมเงินการลงทุนเนี่ยเป็นประเด็นที่พูดถึงกันมากนะคะดูเหมือนทุกคนเนี่ยจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้กันอย่างต่อเนื่องค่ะส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเราได้เห็นบทเรียนทางวิกฤตเศรษฐกิจนะคะเห็นความผันผวนทางการเมืองค่ะรวมถึงความไม่แน่นอนของอนาคตต่างๆนะคะยิ่งโดยเฉพาะตอนนี้นะคะบ้านเราเนี่ยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบแล้วค่ะหนังสือเล่มนี้นะคะเงินเงิน 101 ก้าวแรกก่อนลงทุนค่ะเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะคะที่จะช่วยปูพื้นการเงินการเก็บออมแล้วก็การลงทุนค่ะที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจได้เลยนะคะว่าลู่ทางการลงทุนที่แท้จริงเนี่ยมันต้องเริ่มต้นอย่างไรต้องเตรียมตัวอย่างไรหรือต้องรู้อะไรบ้างค่ะเล่มนี้ค่ะเป็นการร่วมมือกันระหว่างผู้เขียนนะคะเซนเซแปะค่ะกับกลุ่มจิตตะเวลส์นะคะที่ถือได้ว่าเป็นกลุ่มมืออาชีพทางด้านการเงินการลงทุนในบ้านเราอีกกลุ่มหนึ่งค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าอ่านเล่มนี้แล้วเราจะรู้อะไรมากขึ้นแค่ไหนค่ะข้อแรกนะคะการลงทุนมีอยู่2แบบค่ะคือให้เงินสร้างงานและให้เงินทำงานค่ะซึ่งทั้ง2แบบนี้นะคะก็จะแตกต่างกันค่ะการลงทุนแบบให้เงินสร้างงานเนี่ยเราอาจจะต้องลงแรงนะคะลงมือแล้วก็ใช้เวลากับมันมากหน่อยนะคะเรียกได้ว่าตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงทุกกระบวนการเลยทีเดียวส่วนการลงทุนแบบให้เงินทำงานเนี่ยจะเป็นวิธีการลงทุนที่ไม่ต้องลงแรงนะคะแต่ก็สามารถสร้างความเติบโตของเงินทุนได้แบบสบายๆเหมือนกันค่ะข้อที่2ค่ะการลงทุนยอดนิยมในบ้านเราเนี่ยจะมีทั้งหมด8ประเภทนะคะที่เราสามารถเลือกได้ตามความเหมาะสมแล้วก็ตามความชอบส่วนตัวนะคะมีอะไรบ้างนะคะเริ่มต้นจากหุ้นค่ะตราสารหนี้กองทุนรวมกองทุนรวมดัชนีหรือ ETF นะคะการลงทุนในอสังหาทองคำของสะสมแล้วก็สกุลเงินดิจิตอลค่ะทั้งหมดนะคะ8ประเภทด้วยกันค่ะ มาดูข้อที่3กันค่ะการลงทุนมีความเสี่ยงถ้าเรารับความเสี่ยงได้น้อยก็ควรลงทุนในตราสารหนี้อย่างเช่นหุ้นกู้พันธบัตรแต่ถ้าเรารับความเสี่ยงได้ปานกลางนะคะก็ควรลงทุนในกองทุนรวมที่มีทั้งหุ้นและก็ตราสารหนี้แต่ถ้าเราเป็นประเภทที่สามารถรับความเสี่ยงได้อย่างสูงสุดแล้วก็แน่นอนค่ะผลตอบแทนมันก็จะสูงตามนะคะการลงทุนที่เหมาะกับเราก็เช่นการลงทุนในตราสารทุนเช่นหุ้นต่างๆนั่นเองค่ะข้อที่4ค่ะการลงทุนควรมีเป้าหมายทั้งระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวนะคะการลงทุนระยะสั้นเนี่ยมักเลือกการลงทุนได้ค่อนข้างจะจำกัดค่ะแล้วก็อาจจะมีความเสี่ยงสูงนะคะถ้าเราต้องการผลตอบแทนสูงค่ะส่วนการลงทุนระยะยาว5ปีขึ้นไปเนี่ยจะช่วยให้เราสามารถเลือกการลงทุนได้หลากหลายมากขึ้นนะคะขณะเดียวกันความเสี่ยงมันก็จะต่ำลงแล้วก็มีระยะเวลาให้เราสามารถที่จะสร้างผลตอบแทนได้นานขึ้นค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ เคล็ดลับแก้ว 3 ประการนะคะ เพื่อที่จะนำเราไปสู่เป้าหมายของความมั่งคั่งนะคะ มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือ เงินลงทุนตามด้วยผลตอบแทนและสุดท้ายค่ะ ระยะเวลานะคะ นี่ก็คือตัวอย่าง 5 ข้อค่ะ ที่เปรียบเสมือนกับ 5 ก้าวกับการเริ่มเป็นนักลงทุนนะคะ ในเล่มนี้มีทั้งหมด 16 ก้าวค่ะ ที่จะช่วยให้เราเนี่ยก้าวสู่โลกของการลงทุนได้แบบเข้าใจง่าย มั่นใจแล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุดค่ะ ใครที่กำลังมองหาว่าก้าวแรกของการลงทุนในโลกแห่งการลงทุนเนี่ยมันต้องเริ่มอย่างไร เริ่มแบบไหนเล่มนี้ช่วยได้แน่นอนค่ะ